ถามว่าการเรียนหลักสูตรนักบินพาณิชย์หรือว่า Commercial Pilot License ต้องจ่ายเงินเทอมละเท่าไหร่คำตอบก็คือว่า ในการเรียนหลักสูตร Commercial Pilot License หรือว่า CPL นะคะ มันจะมีความแตกต่างกันของแต่ละคน หลักๆก็จะแบ่งเป็นกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มคนที่ไปเรียนในส่วนของนักบินทุนสายการบิน 2 ก็คือนักบินทุนส่วนตัว แล้วก็ 3 ก็คือ นักบินทุนส่วนตัวที่เรียนควบกับปริญญาตรีนะคะ ขอพูดแบ่งเป็น 3 รูปแบบเพราะว่ามีรูปแบบการจ่ายค่าเรียนที่แตกต่างกันไป ในส่วนแรกนะคะก็คือ คนที่เป็นนักบินทุนสายการบิน แบบนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 รูปแบบย่อยนะคะ รูปแบบแรกของนักบินทุนสายการบินก็คือว่าทางสายการบินก็จะจ่ายไปให้เลยค่ะ ทั้งหมด คนที่เรียนน่ะไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แต่แบบนี้ก็จะมีแค่เพียง1สายการบินในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ต่อมารูปแบบที่ 2 ของนักบินทุนสายการบินก็คือ ทางสายการบินก็จะมีธนาคารนะคะ มีการดีลอะไรให้เรียบร้อยเลย คนที่เข้าไปเรียนแบบนี้ทางธนาคารก็จะจัดการให้เองนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบมาอะไรแบบนี้แล้วก็ได้เงินเดือนเยอะแยะแล้วอ่ะก็ค่อยทยอยผ่อนจ่ายคืน แล้วก็อย่างที่ 3 นะคะ นักบินทุนสายการบินในส่วนที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง แบบนี้ก็จะคล้ายกับแบบที่ 2 ก็คือนักบินทุนส่วนตัวนะคะ ต่อมาอย่างที่ 2 เลย นักบินทุนส่วนตัว โดยส่วนใหญ่นะคะขึ้นกับการตกลงกันว่า เราจะจ่ายค่าเรียนให้กับทางโรงเรียนยังไงนะคะ มันก็จะแบ่งเป็นงวดงวดขึ้นกับการตกลงไม่ได้มีอะไรที่แบบตายตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่มีเรื่องของสถานการณ์โควิดใช่ไหมทำให้มีคนอะไปเรียนในหลักสูตรของนักบินน้อยลงอะทางโรงเรียนการบินบางที่เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เพื่อดึงดูดให้คนอะเข้ามาเรียนเยอะขึ้น บางที่ที่หญิงเห็นน่ะเหมือนตอนแรกอ่ะเขาให้เราจ่ายที่แบบไม่เยอะก่อนอ่ะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ ก็ค่อยทยอยผ่อนจ่ายค่าเรียนในส่วนที่เหลือนะคะ ทดแทนตามมาภายหลัง และอย่างที่ 3 เลยก็คือการเรียนหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีควบคู่กับปริญญาตรีนะคะ แบบนี้ก็จะขึ้นกับทางมหาวิทยาลัยที่เราเลือกเรียนนะคะ สุดท้ายเลยนอกเหนือจากวิธีการจ่ายค่าเรียนที่แตกต่างกันแล้วนะคะ แต่ละรูปแบบก็จะมีค่าเรียนที่แตกต่างกันด้วย ถ้าหากว่าเป็นรูปแบบของนักบินทุนสายการบินนะคะ ก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าสายการบินดีลให้